แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เศรษฐกิจมีการเติบโตขึ้นมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันคุณจตุพรมองเรื่องของเศรษฐกิจยังไงบ้างครับ
คือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ คือท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นปัญหา
ครับ
ไม่ว่ารัฐบาล นะครับจะมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
หรือมาจากการ รัฐประหารก็ตาม
ครับ
เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยคำตอบมันจะไปอยู่ที่เศรษฐกิจปากท้องรากหญ้า
ครับ
ในอดีตนี่นะครับ มีทฤษฎีสองแนวความคิด นี่ผมยกตัวอย่าง
ครับ
นะครับ รัฐบาลบางรัฐบาลก็คิดว่า เหมือนเขาเปรียบเทียบว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเหมือนการรดน้ำนะครับบางรัฐบาลไปรดน้ำที่ยอด
ครับ
เพราะมีความเชื่อว่าถ้าคนรวยอยู่ได้ยอดคือคนรวยนะครับเป็นพีระมิดคนรวยอยู่ได้คนจนก็อยู่ได้คือรากก็จะอยู่ได้ตรงกลางต้นก็อยู่ได้
อยู่ได้ ครับ
ก็ปรากฏว่าไอ้ทฤษฎีนั้น นะครับปรากฏว่าน้ำที่รดบนต้นน่ะไม่ถึงราก
อืม
นะครับพูดสุดท้ายว่ารากตาย
ครับ
นะครับยอดก็ตายต้นก็ตาย
ครับ
ต่อมาอีกรัฐบาลบอกใครคิดผิด
อืม
รัฐบาลที่แล้วคิดผิด
ครับ
ไอ้ที่ไปรดน้ำที่ยอดนะไปช่วยคนรวยก็คิดว่าคนรวยอยู่ได้และคนจนจะอยู่ได้ รัฐบาลนะครับต่อมาเขามารดน้ำที่รากเลยเชื่อสวนทางเลย
ครับ
ว่าถ้าคนจนอยู่ได้คนรวยจึงจะอยู่ได้
อืม
ปรากฏว่ารัฐบาลชุดนี้คิดถูกเพราะว่ารากมันอยู่ได้
ครับ ครับ
เพราะรากอยู่ได้ใบอยู่ได้ยอดอยู่ได้ต้นอยู่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือที่ราก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ที่ทายท้า ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลปัญหาเศรษฐกิจคือปัญหาของการทายท้า
ครับ
การปฏิรูปการสังคายนาเศรษฐกิจมีวิธีคิดมากมาย
ครับ
นะครับมีการลองผิดลองถูกมากมายเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผู้รู้ทางเศรษฐกิจทั้งหลาย
ครับ
นะครับจะได้มีโอกาสที่จะระดมความคิดกัน
ครับ
คือในประเทศไทยไม่มีใครเก่งเศรษฐกิจครบทุกด้าน
ครับ
นะครับอาจจะสอดคล้องนะครับในขณะนั้นๆนะครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้ในทางปฏิบัติ
ครับ
นะครับว่าไอ้วิกฤตเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่ทุกคนห่วงใยกันนั้น
ครับ
จะรับมือกันอย่างไร เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพวกผมเองก็ ก็มองเห็นเหมือนกันว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนั้น เป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางเรื่องการปฏิรูปทางเศรษฐกิจนั้น
ครับ
ซึ่งทางก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยเขาจะมาจับเรื่องนี้
ครับ
นะครับเขาจะได้มาอธิบายความมาสนทนากัน
ครับ
นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมยกตัวอย่างคร่าวๆว่า
ครับ
แนวขนาดแนวความคิดระหว่างยศที่รถน้ำที่ยอดกับรถที่ราก
ที่ระ
ช่วยคนรวยกับช่วยคนจน
ครับ
นะครับไอ้ที่ช่วยคนรวยก่อนคิดว่าคนจนอยู่ได้ปรากฏว่าตายทั้งรวยทั้งจน
ครับ
ไอ้ทฤษฎีหนึ่งว่าช่วยคนจนก่อนและคนรวยอยู่ได้ปรากฏว่าช่วยคนจนก่อน
อืม
พอรากแน่นแล้วเนี่ย
ครับ
ยอดอยู่ได้
อืม
นี่ยกตัวอย่างง่ายๆว่าแต่ว่าความจริงในการปฏิรูปทางเศรษฐกิจนั้น
ครับ
มันทั้งจุลภาคมหาภาคนะครับเต็มกันได้หมดเนี่ยต้องว่ากันยาวกันยาวกันยาว
นะฮะอีกข้อหนึ่งครับเรื่องของพลังงานซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยได้ในทันทีนะครับเพียงแค่ ทำได้จริงพูดแล้วทำได้จริงแล้วก็ออกมาแต่ถ้าเราจะมองกันยาวๆแล้วฮะคุณผู้ชมเอาง่ายๆในเรื่องของน้ำมันตอนนี้ครับคุณจตุพรฮะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับสำคัญที่สุด คือต้องทำความจริงให้กับประชาชน
ครับ
คือเวลานี้เนี่ยผมก็ติดตามเลยนะครับที่เขาจัดฟอร์กันนะครับว่าระหว่างปตท.นะครับกับผู้ขับเคลื่อนเรื่องนะครับเรื่องพลังงาน
ครับ
ที่ที่ที่นั่งฟังกัน
ครับ
รวมกระทั่งติดตามกัน คือผมว่าคนไทยเนี่ยน้อยมากว่าจะรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีน้ำมัน
ครับ
นะครับคนคนไทยน้อยว่าเอาเพชรบูรณ์มี นะครับเมื่อก่อนรู้อำเภอฝางไอ้อำเภอฝางมี นี่คนว่าคนไทยไม่รู้ว่าสุรินทร์มี
อืมครับ
หรือว่าจังหวัดบุรีรัมย์มีหรือจังหวัดอื่นๆมีคือเวลานี้เนี่ยนะครับน้ำมันเนี่ยขุดได้ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครได้มีการฉายภาพว่า แหล่งพลังงานในประเทศไทยที่เป็นน้ำมันน่ะมีปริมาณเท่าไหร่
มาจากที่ไหนบ้าง
นะครับยิ่งปรากฏการณ์แผ่นดินไหวทางเชียงรายนะครับทางในพม่าแกนโลกเปลี่ยนน้ำมันจะเทมาทางนี้หรือเปล่าไม่มีใคร
ครับ
พูดกัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่าแก๊สธรรมชาติในในของอ่าวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลหรือไทยหรือพื้นที่ทับซ้อนในกัมพูชาที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดไอ้ตรงนั้นก็มโหฬารเหมือนกัน
ครับ
จะต้องมาพูดความจริงกันว่า ในประเทศนี้นะครับรวมกระทั่งพื้นที่ทับซ้อนกันนะเรามีพลังงานอยู่เท่าไหร่
ครับ
นะครับต้องซื้อจากภูมิประเทศโอเปกเท่าไหร่ นะครับและราคาจริงๆควรจะเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาคิดอ่านกันเวลานี้เนี่ยเช่นเหมือนแหล่งพลังงาน
ครับ
เหมือนเขื่อนในใช้น้ำนะครับบางแห่งก็ใช้น้ำมันแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าบางแห่งใช้แก๊ส
ครับ
นะครับเรียนโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับมาจากยานาดาพม่า
ครับ
นะครับเข้าสู่โรงไฟฟ้าราชบุรีปรากฏว่า แก๊ส น้ำมัน น้ำคิดเท่ากันหมดอะคิดเท่ากัน คือปัญหาว่าเอ้าแล้วยังไง
ครับ
นะครับแก๊สก็ถูกกว่าน้ำมัน
อืม
นะครับ แล้วก็น้ำนี่ ไม่มีต้นทุนแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าเขื่อนนี่ก็ถือว่าจบกันไปรัฐลงทุน
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สามราคาอันนี้ผมยกตัวอย่างกันนะว่า
ครับ
ว่าจะอย่างไร หรือแม้แต่กระทั่งว่าคนก็ตกใจ เหมือนน้ำมัน เช่นว่าเอาลดเบนซินมา
ครับ
เอาไปเพิ่มดีเซล
อืม
แต่ว่าพอไปเพิ่มพัวเนี่ยปรากฏว่ามันไปเพิ่มรายได้กับปตท.อีก ห้าพัน
ครับ
นะครับเพิ่มให้กับรัฐอีก ห้าพัน ล้านคือลดแต่ที่ว่าราคาจะต้องรัฐจะต้องเสียอะไรพวกนี้
ครับ
คือคนก็ผมว่าไอ้นี่ต้องอธิบายนะครับที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า วันนี้ในแต่ละเรื่องในแต่ละด้าน คนก็สงสัย
ครับ
นะครับและปตท.เองผมว่าเขาก็ดีนะ
ฮะ
เขาก็แฟร์ดีเขาก็มาตอบทุกข้อ
ครับ
นะครับผมว่ากรณีเช่นว่าน้ำมันของ เปโตรนัสของมาเลเซีย
ครับ
ปตท.ของไทยหรือว่าในแต่ละประเทศที่เขามีศักยภาพนะ เรามาเทียบวิธีการบริหารการจัดการ ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ว่า คนไทยเนี่ยนะครับเราจะได้ใช้น้ำมันในราคาที่ ถูกที่สุดเท่าไหร่
ครับ
และก็แท้จริงประเทศเราผลิตได้เท่าไหร่
ครับ
เรามีภาษีคืนรัฐได้เท่าไหร่คือผมว่าถ้าตัวเลขแฟร์ๆกันเนี่ยนะคนไทยมีความเข้าใจ
แฮปปี้ครับ
นะครับคือถ้าบางประเทศนะครับมีราคาน้ำมันสูงกว่าเราบางประเทศนี่ถูกกว่าเรา
ครับ
ประเทศถ้าเป็นยุโรปอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับน้ำมันจะแพงรถจะถูก
ครับ
เพราะเขาพูดได้ง่ายว่าไม่ต้องการให้คนมีรถมาก
ครับ
นะครับน้ำมันนี่แพงกว่าไทยแต่ข้างบ้านมาเลเซียน้ำมันถูก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เอาความจริงเข้าว่าแต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับก็มานั่งนั่งไล่กันนะนะ
ครับนี่นะฮะเรื่องของพลังงาน
นี่หนังหนังตัวอย่าง
นะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับในเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับพอดีผมไป เห็นบางข้อมูลนะฮะที่มีความวิตกกันไปว่าในปีหน้าเนี่ย ประเทศไทยเราจะค่อนข้างที่จะเจอวิกฤตพอสมควรในเรื่องของน้ำคุณจตุพรมองเรื่องนี้ยังไงครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเฝ้าสังเกตก็คือว่าน้ำแทบจะทุกเขื่อนเลยเหลือจำนวนเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอต่อการทำกินของประชาชน
คือปีนี้ฝนมาช้า
ครับ
นะครับแล้วก็ แล้วก็พูดได้ง่ายว่าปริมาณที่ตกท่วมเนี่ยบางที่ก็ถือว่ายังน้อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อฝนมาช้าเนี่ยนะครับมันจะตามมาด้วยภัยแล้ง
ครับ
และตามด้วยภัยหนาว
ครับ
นะครับพูดได้ง่ายว่าถ้ามันจะเรียงกันนะครับ คือใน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 ประเทศไทยเนี่ย ไอ้งบช่วยน้ำท่วมไม่ได้ตอนภัยแล้ง
ครับ
งบภัยแล้งจะไม่ได้ตอนน้ำท่วมนะครับมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพอมันมันสอดคล้องกันนะครับเราก็มีโอกาสได้ดูกันอยู่นะว่า
ครับ
ถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับนี่เข้าเดือนกันยานะครับกันยาทั้งเดือนเนี่ยถ้าฝนเต็มๆเนี่ยนะตุลาเต็มๆผมว่าก็พอพอจะถูไถแต่ว่าถ้าสองเดือนเนี่ยฝนที่ตกเหนือเขื่อนไปเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันมีปริมาณไม่พอเนี่ยภัยแล้งเนี่ยเจอปัญหาแน่
ครับ
สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือวันนี้ คือระบบชลประทานในประเทศไทยเนี่ยมีการคิดอ่านกันมานาน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบท่อหรือเป็นระบบ ชลประทานแต่ว่าเราไม่สามารถควบคุม นะครับแผนทางการเกษตรมาทาบ มาทาบนะครับกับระบบชลประทาน
อืม ครับ
แผนทางการเกษตรเช่นว่า ไม่ใช่แห่ปลูกข้าวกันหมด แห่ปลูกนิยมขิงก็ขิง
อืม
นิยมอะไรก็แห่เข้าไปแห่เข้าไป
ครับฮะ
ราคาเนี่ยนะครับตอนต้นสูงพอถึงเวลาแห่เข้าไปเลย
ครับ
ประเทศไทยยังควบคุมมันนั้นไม่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าไม้เนี่ย ถ้าประเทศไทยปฏิบัติตามแนวของรัชกาลที่ห้าเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาบังคับว่า ตัดต้นไม้หนึ่งต้นต้องปลูกใหม่สี่
อืม
ถ้าประเทศไทยทำอย่างนี้เนี่ยนะครับ ตามแนวทางที่รัชกาลที่ห้าวางเอาไว้เนี่ย
ครับ
ป่านนี้ต้นไม้ล้นประเทศไทยนะ
ครับ
อาจจะอาจจะล้นนะครับใบทะลักเข้าไปประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงมันปฏิบัตินั่นนะครับไม่ได้
ครับ
ก็เป็นการเข้าไปรุกเข้าไปอะไรกันมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
ผมว่านี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เวลานี้ก็เห็นได้ชัดเจนเรื่องไม้พยุง
ครับ
นะครับเรื่องไม้ต่างๆมันไม่ใช่พยุงอย่างเดียว
ครับ
ข้อเท็จจริงมันเป็นปัญหาเต็มกันไปหมดนะครับรวมกระทั่งนะครับ เรื่องปัญหาที่จับมาผูกติดเรื่องสาธารณสุขเราไม่รู้ว่าอีโบลาเนี่ยนะมันจะมากันหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าความวิตกจริตคนมันมันมี
ไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าโดยสถานการณ์แต่ละอย่าง ซึ่งแม้กระทั่งว่าคนวิตกเรื่องสามสิบบาทอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าเอาหลักเขาประกาศชัดเจนว่าไม่มีเรื่องนี้ว่าจะยกเลิกไม่เลิกเพราะว่าสำคัญที่สุดเวลานี้คนต้องการความเสมอภาคเรื่องสุขภาพ
ยกเลิก ครับ
ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยถ้าปฏิบัติตามกันจริงๆเอาจริงเอาจังนะครับไม่จะมีภาพนักข่าวปั๊บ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 นะครับแล้วก็หายกันไป
ครับ
นะครับพื้นที่ปลูกป่าเนี่ยนะครับก็ควรจะมาประเมินเหมือนกันเอาป่าที่ปลูกนะครับเราส่วนใหญ่เรามีข่าวตอนไปปลูก
ครับ ครับ
แต่ว่าข่าวตอนต้นไม้โตเนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มานั่งว่ากันเพราะว่าโดยโดยศักยภาพเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าประเทศไทย นะครับยังไม่ถึงขนาดเสียหายจนแก้ไขอะไรไม่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเอาจริงเอาจังกันในแต่ละด้านหรือเปล่า
ครับ ครับสุดท้ายฮะผมขอปิดรายการนะครับในหัวข้อนี้นะฮะก็คือข้อที่เก้าเรื่องของการปฏิรูปสื่อสารมวลชนครับคุณจตุพร
ครับก็คือหมายความว่า นะครับความเป็นสื่อสารมวลชนนั้น เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
ครับ
นะครับว่า ในโลกปัจจุบันนะครับเรามีความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่ว่าสื่อที่ที่เป็นที่เป็นสื่ออย่างแท้จริงนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับก็ก็ต้องคือแต่แต่ละฝ่ายต้องสังคายนา
ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในขณะนี้สื่อก็สามารถทำหน้าที่ได้เพียงแค่ส่วนเดียว
ครับ
นะครับก็เป็นโอกาสที่แต่ละฝ่ายเราก็จะได้ทบทวนกัน
ครับ
คือเวลานี้ต่างฝ่ายต้องกลับมามองตัว และพอมองตัวเสร็จเนี่ยนะครับปัญหาที่ไม่ใช่ของตัวปัญหาที่ระบบว่าที่ระบบปัญหาที่ตัวว่ากันที่ตัว
ครับ
นะครับมาตรฐานของสมาคมสื่อในแต่ละสื่อเวลาปฏิบัติในแต่ละประเด็นนะครับเมื่อมาเปรียบเทียบแล้วมันมีมาตรฐาน
ครับ
กันอย่างไรคือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ คือหมายความว่าการปฏิรูปกันแต่ละด้านทั้งหมดมันก็มีส่วนหนึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง
ครับ
ซึ่งแต่ละฝ่ายก็ต้องไปคิดเอาคนที่รับผิดชอบสิ่งแวดล้อมว่าอย่างไงเอาคนข้างนอกมองเข้าไปว่าอย่างไง
ครับ
นะครับคนข้างนอกอาจจะเหมือนคนเล่นหมากดูคนเล่นหมากรุกอ่ะ หรือคนเล่นหมากฮอสไอ้คนนั่งเล่นสองคนมองไม่เห็น
ครับ
นะครับบางทีมันจะได้กินกันแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับแต่ว่าคนที่มองมามันมองเห็น
อืม
คนที่อยู่ข้างบนมันมองลงมามองเห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการมุมมองในแต่ละฝ่ายแล้วรับกันให้ได้ว่าอะไรถ้ามันใช่ก็ต้องรับ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าถ้าคนนี้คิดถ้าเอาทางกันนี้เราเสียหน้า
ครับ
คือต้องเอาหน้าออก คนไทยเนี่ยชอบเรื่องความเสียหน้าถ้าไอ้นี่คิดข้าพเจ้าไม่เอา
อืม
นะครับแต่ว่าในความเห็นผมว่าโอกาสนี้เนี่ยอะไรถ้ามันเป็นประโยชน์ที่แท้จริง
ครับ
ไม่ต้องไปใส่ใจว่าใครคิด
ครับ
แต่นั่นเป็นประโยชน์ว่าของประเทศไทยอย่างแท้จริง
ครับ
และคนไทยก็ดูแล้วร้องอ๋อเลยว่าเออนี่มันเป็นประโยชน์จริงๆและไม่จำเป็นจะต้องดูหน้าว่าคนนี้เป็นฝ่ายไหนอย่างไร
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าสถานการณ์ของบ้านเมืองทำให้คนคิดได้อย่างนี้
ครับ
ความสงบสุขที่ทุกคนมีความวาดหวังว่านะครับบ้านเมืองมันจะเดินหน้า
ครับ
ด้วยทิศทางที่มันเป็นปกติ
ครับ
นะครับเราก็วาดหวังกันไปแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือว่า
ครับ
คือการออกโทรทัศน์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้กสทช แม้กระทั่งตัวแทนคสชที่มอนิเตอร์กันเนี่ยนะอย่าได้วิตกกังวล คือหมายความว่ามือไปคอยดูสวิตช์อยู่พูดผิดตอนไหนจะปิดตอนนั้นนะ คืออย่าได้วิตกกังวล
ครับ
นะครับพวกผมเองก็เนี่ยนะครับสัญญาคู่ฉบับนี้ก็ถูกจับผูกอยู่
ครับ
นะครับรู้แล้วก็แต่ละคนจัดรายการก็ให้ถือคู่มือนี้ก็นะวะ
ครับ
นะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นนะครับที่พี่น้องประชาชนได้ติดตามกันให้รู้เพียงแค่ว่า ในสิ่งที่เราสามารถนำเสนอกันได้นั้นเราจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการอธิบายความอะไรที่พูดไม่ได้ก็คือยังพูดไม่ได้
ครับ
นะครับอะไรที่พูดได้ก็พูดได้แล้วเราจะได้สื่อสารกันและนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับในระยะเวลานะครับสิบห้าวันเนี่ยจะจะย่อยรายการตามลำดับแล้วก็จะยังไม่สมบูรณ์
ครับ
นะครับอย่างที่ผมบอกฉากที่มีรอยขูดเขียนเต็มไปหมดยังใช้ฉากชั่วคราวไว้ว่าช่วงบ่ายจะดีวันนี้นะครับช่วงบ่ายจะมีฉากดีวันนี้แต่เอาอธิบายความว่า คือผมจะมันช่วงนี้มาชั่วคราวกันก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนจะมาเข้าสารระบบทุกสิบโมงมานั่งสนทนาสดๆกัน
ครับ
นะครับก่อนจะช่องจะออกมาเป็นทางการนะครับชวนอาจารย์ธิดาณัฐวุฒิคุณหมอเหวงพี่วีระ และก็หลายๆคนเนี่ยนะครับนี่มีชุดก่อแก้ว อ่าอ่าแล้วก็มีสมชายไพบูลย์วรวุฒิวิชัยดิษฐ์นิสิตสินธุไพรสมพงษ์ศักวีสมหวังอัศราศรีวรชัยเหมะเนี่ยนะครับรวมกระทั่งส่วนอื่นๆมาผสมผสานจะได้อธิบายความภายใต้นะครับในสิ่งที่สามารถนำเสนอได้โดยเฉพาะการปฏิรูปประเทศไทย
ครับ ครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับก็สบายอกสบายใจกันนะครับวันนี้ได้เห็นแล้วนะครับว่าท่านประธานนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากนี้เราก็จะได้พบกันนะครับทาง Peace ที วี เนื้อหาสาระรายการต่างๆของทางสถานีครบถ้วนสมบูรณ์แบบพร้อมกันในวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับสำหรับวันนี้ Peace Talk หมดเวลานะครับต้องขอบพระคุณท่านประธานนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมธนกร ภักดีนพรัตน์นะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ